สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาต่อเรื่องวิธีการลบ ในห้องแชทหรือห้อง LINE อ่านะครับ บางทีเราส่ง LINE ผิด บางทีเราส่ง ข้อมูลผิดนะครับอ่าเราจะส่งไปให้สาว แต่เราดันส่งไปให้เมียน้อยนะครับอ่า เราจะส่งไปให้สาว แต่เราดันส่งไปให้เมียน้อย นะครับ และเราจะทำยังไงนะครับ ส่งผิดนะครับ ส่งผิดนะ เราจะแก้ยังไงนะครับ แต่โชคดีเขายังไม่อ่านนะครับ โชคดีเขายังไม่อ่าน ก็มาดูกันครับวิธีแก้ มาดูวิธีแก้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปแก้ว่าผมพาไปลบนะครับ เราเข้าไปที่ห้องห้องห้องไลน์นะครับ ห้องแชทนะครับอ่าเข้าไปเลยครับ อ่า กดเข้าไปนะครับ สมมติเราจะ ไปในห้องแชทนะครับ สมมติว่าผมส่งส่งไลน์ ไปให้เพื่อนคนนี้ผมจะส่งไป อ่าผมจะส่งไปนะครับ อ่าส่งไลน์การ์ตูนไปเนี่ยส่งไปอย่างนี้นะครับ อ่าส่งไปอย่างนี้ปุ๊บ สมมุติว่าเราจะไปลบยังไง เราจะไปลบนะครับ ปุ๊บอ่า มันมีสองวิธีการลบนะครับ ผมจะให้ดูนะจะให้ดูก่อน เดี๋ยวผมขยายขึ้นนะ อ่าเดี๋ยวผมจะขยายขึ้น จะได้เห็นตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายขึ้น จะได้เห็นตัวหนังสือ เพื่อนๆเห็นคำว่า เพื่อนๆเห็นคำว่าไอ้ คำว่าลบไหม ลบตัวเนี้ย ลบตัวเนี้ย กับ ยกเลิกข้อความ อ่า ถ้าเพื่อนๆไปใช้คำว่าลบ ฝั่งเราเนี่ยลบ ฝั่งมือถือฝั่งเราเนี่ยลบ แต่มือถือฝั่งที่เราส่งไปจะไม่ลบนะครับ ให้เราไปใช้คำว่ายกเลิกข้อความนะครับ อ่า มันจะลบทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขานะครับ ให้เราไปใช้คำว่ายกเลิกข้อความนะครับ ให้ใช้ตัวคำว่าตัวนี้นะ ยกเลิกข้อความนะ และมันจะยกมันก็คือมันจะลบทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขา แต่ถ้าเราไปใช้คำว่าลบเฉย มันจะลบแค่ฝั่งเราฝั่งเขาจะไม่ลบนะครับ อ่านะครับ คลิปนี้ก็ นี่นะครับ ผมก็จะทำ แล้วก็มันจะขึ้นมาบอกว่ายกเลิกข้อความอย่างเงี้ยเราก็กดถูกต้องนะครับ มันก็จะยกเลิกเลิกทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขานะครับ อ่า ก็ คลิปนี้ก็ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ อ่า เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมขอบคุณมากนะครับ